สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง คลิปนี้เราจะมาส่องสังคมมลพิษ กับคนที่คิดไม่ดีทำไม่ดีกับคุณตอนนี้ เขากำลังว้าวุ่นนะคะ เรามาดูกันว่า พลังงานของคุณและ สังคมว้าวุ่นนะคะสังคมมลพิษ กำลังจะเป็นอะไร กำลังจะเกิดเหตุการณ์เรื่องราวอะไร จูปิเตอร์คนเกิดวันพฤหัส วิโก้ราศีกันธาตุดิน เลโอราศีสิงห์ธาตุไฟ ลิบราราศีตุลธาตุลม ทรัสราศีพฤษภ ธาตุดิน สกอร์ปิโอราศีจิกธาตุน้ำ แอริสราศีเมษธาตุไฟ วอเตอร์ธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก ตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณและสังคมอดีตนะคะ มี2 18 6 8 1 5 7 แล้วก็24นะคะ ก็เป็นวันที่เกิดเดือนเกิด นะคะลัคนาราศี ของคุณและกลุ่มสังคมที่รู้จักกับคุณนะคะ เราจะมาส่อง สังคมมลพิษกับคนที่คิดไม่ดีทำไม่ดีกับคุณนะคะ ตอนนี้เวลานี้ ตัวของคุณเป็นพลังงานแบบไหน จิตใจของคุณนะคะเป็นอย่างไร ขอให้ไพ่แนะนำขอให้ไพ่เปิดพลังงานของคุณก่อนนะคะ ถ้าคุณยังอยู่ในสังคมนี้อยู่ จิตใจของคุณเป็นอย่างไรตอนนี้เวลานี้ King of Wands นะคะ เราก็มีในเรื่องของความรู้ความสามารถความเก่งความฉลาดนะคะ มีความกล้า นี่ฉลาดนะคะเราก็รู้จักเอาตัวรอดเป็นยอดดี พลังงานของคุณนะคะ เหมือน การใช้ชีวิตของคุณทำงานร่วมกับ เพื่อนๆแล้วก็สังคมที่อยู่เนี่ย คุณรู้สึกว่าคุณรู้เท่าทัน เล่ห์เหลี่ยมการกระทำคำพูดความคิด ของเพื่อนๆสังคมทุกๆคนแล้วนะ คุณก็เหมือนกับ สามารถที่จะทำงานร่วมได้นะแต่บางครั้ง คุณก็รู้สึกว่าถ้ามีโอกาส มีหนทางที่ดี มีอาชีพการงานที่พร้อมที่จะไปทำธุรกิจการงานที่เป็นส่วนตัวหรือว่าไปเริ่มต้นใหม่คุณก็พร้อมที่จะไป แต่ตอนนี้รู้สึกว่า คุณ นะคะเหมือนสัมผัสรับรู้ได้ว่าบางคนบางท่านเพื่อนร่วมงานสังคมรอบข้าง บางคนก็เริ่มที่จะแบบ เริ่มจะร่วมนะทำงานด้วยไม่ได้ละนะเริ่มที่จะรู้สึกสัมผัสอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วนะเจ็ดดาบคือความไม่ชอบมาพากล ของการกระทำของเพื่อนคำพูดของเพื่อนหรือว่าสังคมรอบข้าง นะการเจริญเติบโตก้าวหน้าในอาชีพการงาน คุณรู้ลักษณะนิสัยใจคอของเพื่อนร่วมงานนะคุณเรียนรู้มาจากการสังเกตมาจากการส่องมาจากการจดจำพฤติกรรมของเพื่อนร่วมงานและคุณก็พยายามหลบหลีกคนที่คิดไม่ดีทำไม่ดีกับคุณพูดจาใส่ร้ายคุณหรือว่าเมินเฉยกับพฤติกรรมบางสิ่งบางอย่างที่มันเหมือนกับว่า เราไม่สามารถที่จะไปปรับเปลี่ยนทัศนคติความคิดการกระทำคำพูด สิ่งไม่ดีในตัวของคนอื่นได้แต่เราสามารถที่จะปรับเปลี่ยน หรือว่านะอดทน กับพฤติกรรมคำพูดของคนเหล่านั้นได้เป็นอย่างดีนะคะคุณไม่ได้พายเรือหนีนะแต่คุณพายเรือเข้าหา อะไรที่รู้สึกว่าให้อภัยได้ก็ควรจะให้อภัย อะไรที่รู้สึกว่านะไม่ควรที่จะโต้ตอบหรือว่าเมินเฉยนะเพื่อที่จะไม่เป็นศัตรูต่อกันเนี่ยก็คือเฉยนะคะสังเกตดูแต่ถ้าหากมีโอกาสเมื่อไหร่ ก็สามารถจะสู้หรือว่าตอบโต้ได้ทันทีนะคะถ้าแบบเป็นในเรื่องของการที่แสดงออกในเรื่องของความคิดเห็นในเรื่องของการงาน มันก็สมเหตุสมผลอยู่แต่ถ้าแบบเป็นเรื่องส่วนตัวอคติส่วนตัวก็ควรที่จะเก็บความรู้สึกไว้ในใจ นะคะใช้ชีวิตทำงานร่วมด้วยได้นะคะแต่เรื่องส่วนตัวก็อย่าก้าวก่ายอารมณ์นี้เนาะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า สังคมมลพิษคนที่คิดไม่ดีทำไม่ดีกับคุณนะคะพลังงานของคนเหล่านั้น คนที่คิดไม่ดีทำไม่ดีกับคุณณตอนนี้เวลานี้ชีวิตเขาเป็นอย่างไร คนที่คิดไม่ดีทำไม่ดีกับคุณนะคะ ชีวิตเขาเป็นอย่างไร Knight of Pentacles คือเขามีภาระหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบเยอะค่าใช้จ่ายเยอะเขามีเรื่องปวดหัว นะคะค่าใช้จ่ายรายจ่ายต่างๆความรับผิดชอบต่างๆหนี้สินเก่าๆปัญหารุมเร้า นะคะพยายามที่จะแก้ไข นะคะพยายามที่จะมองหาอาชีพการงานสร้างรายได้ หลายๆช่องทางเพื่อครอบครัวเพื่อคนในครอบครัวของเขา นะคะคือมันก็จะมีบางคนที่แบบเหมือนพยายามที่จะมองหาอาชีพการงานหรือว่าสร้างรายได้อะแล้วมันก็เครียดแล้วมันก็เหนื่อยแล้วมันก็แบบมีความหงุดหงิดใจมีพฤติกรรมที่แบบเหมือนแสดงออกนะคะ ว่าตัวเองไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่จริงๆแล้วเครียดมากนะคะ เรื่องส่วนตัวเรื่องปัญหาส่วนตัวเนี่ยไม่เล่าให้คนอื่นฟังหรอกนะอะไรที่มันเป็นปัญหาอะไรที่มันขายขี้หน้าตัวเองไม่เล่าแต่ชอบไปพูดนะไปยุ่งเรื่องราวของคนอื่นข่มคนอื่นว่าตัวเองร่ำรวยประสบความสำเร็จมีความสุขมีเงินมีทองนะคะนี่แหละคือพฤติกรรมของคนที่ อยู่ในสังคมมลพิษของคุณนะคะ มีความโอ้อวด มีความแสดงออกถึงความสุขของตัวเองข่มคนอื่นนะคะ มีปัญหาบางอย่างที่เขาปิดบังเพื่อนๆแล้วก็สังคมนะคะ เนี่ยความเครียดของคนที่เป็นมลพิษต่อคนอื่นนะ มีปัญหารายจ่ายเยอะแยะมากมาย นะ The Hangman เนี่ย เป็นพลังงานของคนที่เครียดจริงๆนะ มีอะไรคิดเยอะแยะมากมายทั้งวันน่ะ หัวสมองแทบจะระเบิดแล้ว ทั้งๆที่เขาก็เป็นคนที่แบบคืออาจจะทำงานมานานแล้ว อาจจะมีอายุมากแล้วนะคะ มีความรู้มีความสามารถเก่งฉลาดพอตัวแหละ นะ เก่งในเรื่องของงานที่ทำนั่นแหละ แต่ไม่สามารถที่เอาตัวรอดได้ นะคะ คือมีการใช้ความรู้ความสามารถนะ เป็นในเรื่องของการที่จะต้องรับผิดชอบคนในครอบครัวอาชีพการงานนะคะ เหมือนมีคู่ครองเหมือนมีคนรักก็ไม่ได้ดั่งใจ บางคนท่านก็เป็นพลังงานของ พ่อม่ายแม่ม่ายหรือว่าความรักที่ไม่สมหวังอะนะคะ ก็เลยเหมือนกับแน่นอนแหละ ความ toxic นะ ความมีปัญหาในแต่ละคนเนี่ย พอมันมาอยู่รวมกัน มันก็จะพูดแต่เรื่องของคนที่เขามีปัญหา เรื่องตัวเองไม่เล่าแหละ แต่พอหันหลังให้กันเนี่ยนะ ต่างคนก็ต่างจะเล่าเรื่อง นะของคนที่มันหันหลังเนี่ยแหละนะคะ ก็เป็นสังคมแบบเนี้ย สังคมที่เหมือนกับว่าคือ นินทาพูดใส่ร้ายป้ายสีทำงานหาเงินเป็นลูกจ้างนะคะ แล้วก็ไม่ได้คิดอะไรมากกว่านี้คือ ชีวิตวันวันหนึ่งคือมีเรื่องเครียดละนะคะ ก็เลยจำเป็นที่จะต้องนินทาว่าร้ายคนอื่น นะ จะนินทาว่าร้ายคนที่แบบนิ่งๆเฉยๆ คนที่ไม่เข้ากลุ่มเข้าพวก คนที่เหมือนกับว่ารับรู้เรื่องราวเหตุการณ์อะไรมาเนี่ยนะ คือคนที่ขยันกว่าเพื่อน คนที่โดดเด่นกว่าเพื่อนเนี่ยจะโดนนินทา คนที่แบบ มีพฤติกรรมที่แปลกแตกต่างจากคนอื่นน่ะจะโดนนินทานะ แต่ก็ไม่ได้แตกต่างมากนักนะ จะเป็นพลังงานของการที่แบบเหมือนจะมีแสงอะแต่ก็แสงลิบหรี่นะคะ อะไรแบบประมาณเนี้ย คือมันเป็นเรื่องที่สังคมมลพิษตรงเนี้ยนะคะ พูดเพื่อที่จะ ตัวของเขาอะผ่อนคลายความรู้สึกนะ เขาต้องพ่นพิษออก นะ เหมือนกับ มังกรไฟอะไรเงี้ย มังกรไฟก็ต้องพ่นพิษออกมา ถ้าไม่พ่นออกมาคือแบบมันจะร้อนระอุอยู่ในซวง นะ ก็เลยจำเป็นต้องพูดเรื่องของคนอื่นนะซุบซิบนินทาคนนั่นคนนี้ระบายความรู้สึกไป นะคะ แต่เรื่องตัวเองไม่พูดนะ แต่มันก็มีคนที่แบบรับรู้เรื่องราวอะนะคะ มาพูดแหละ สังคมมลพิษคิดไม่ดีกับคุณตอนนี้เวลานี้สิ่งที่เขาต้องเจอ มีพลังงานของใครบางคนที่ต้องการเพื่อนที่รู้ใจนะคะต้องการคนที่แบบชื่นชมให้กำลังใจ ขาดกำลังใจ นะคะแล้วก็ต้องการความช่วยเหลือ นะคะคืองานมันหนักไง แล้วก็ต้องการที่แบบเพื่อนคือต้องการสร้างความสมัครสมานสามัคคีในกลุ่มสังคมเพื่อที่จะให้งานมันสำเร็จลุล่วงอ่ะคือแบบถ้ามีใครคนใดคนหนึ่งที่ทำตัวไม่น่ารักขี้เกียจนะคะ ไม่ขยัน ไม่เข้างานตรงต่อเวลาคนคนนั้นจะถูกเพ่งเล็งแน่ๆ ก็เลยทำให้นะคะพฤติกรรมของแต่ละคนมีความหวาดหวั่นว่าตัวเองจะเป็นคนไม่ดีในสังคมเพื่อนแค่นี้หรือเปล่านะอารมณ์เนี้ยอารมณ์ที่แบบเหมือนโดนเพ่งเล็งในเรื่องของผลงานนะคะแล้วก็เหมือนกับว่าพอ ทำงานไม่สำเร็จลุล่วงเนี่ยก็โดนนะโดนด่าเหมารวมกันนะก็เลยทำให้สังคมมลพิษตรงเนี้ย ต้องมีการสมัครสมานสามัคคีกันนะคะ และ โหนะสมัครสมานสามัคคีกันตรงไหนก่อน5ดาบโอ้5คาถา นะคะเป็นพลังงานของคนที่แบบทะเลาะเบาะแว้งนินทากันพูดซุบซิบใส่ร้ายป้ายสีกันและก็นะคะคือทะเลาะกันแล้วก็หันมาพูดดีเหมือน ต้องหันกลับมาสวมหน้ากากใส่กันอะอารมณ์เนี้ยอารมณ์ที่แบบเมื่อวานนี้ทะเลาะมีปากมีเสียงกันพอวันนี้โผล่มาพูดดีต่อกันอีกแล้วเพื่อที่จะ ทำงานร่วมกันมันเป็นสังคมแบบนี้คือ มันจะต้องมีการที่เรียกว่า พูดหรือว่า แสดงออกถึงอารมณ์ความคิดความรู้สึกนะคะที่มันเหมือนกับไม่จริงใจต่อกันอะดูสิสามดาบ นะเหมือนพูดดีด้วยกันแต่เพื่อที่จะให้งานมันสำเร็จลุล่วง ก็เหมือนหัวหน้างานเนี่ยนะต้องเหมือนหลอกใช้ลูกน้องเพื่อที่จะให้ลูกน้องทำงานให้มันสำเร็จนะผลงานก็มาตกที่หัวหน้าอารมณ์เนี่ยนะคะหรือว่าคือหัวหน้าไม่ เหมือนกับว่าจะต้องนะคะหาคนรับใช้ ที่อยู่ข้างกายไปหลอกล่อ ให้ ลูกน้องคนอื่นๆทำงานนะคะส่วนผลงานก็เป็นของหัวหน้าไอ้คนที่เป็นสุนัขรับใช้เนี่ยนะคะก็ต้องเหมือนกับว่าทำตัวให้ดีๆหน่อยนะคะเดี๋ยวถ้าเจอหัวหน้าเกลียดหัวหน้าหาคนใหม่มาแทนนะ อารมณ์อย่างเงี้ยมันจะเป็นสังคมมันจะเป็นการหาผลประโยชน์นะคะหรือว่าใช้คนอื่นเพื่อหวังผลประโยชน์ให้กับตัวเองมันจะไม่มีการที่แบบว่าใครที่ เป็นตัวสร้างปัญหาให้กับกลุ่มเพื่อนหรือว่าสังคมนะจะกลายเป็นหมาหัวเน่าทันทีเลยฉะนั้นนะคะสังคมมลพิษแบบนี้นะคะ อาจจะไม่ได้ทำให้คุณประสบความสำเร็จหรือว่าเจริญก้าวหน้านะ มันเหมือนกับว่า สังคมมลพิษเหล่านี้ มันมีความแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกันอยู่ นะตัวเราก็คือเหมือนถ้าเราเป็นผู้น้อยเนี่ย เราก็ต้องทำตัวอย่านะอย่า เก่งกล้าสามารถนะคะอย่าโดดเด่นเกินใคร อย่าโดดเด่นเกินหัวหน้า นะเพราะว่าจะมีคนอิจฉา นะคะแล้วก็กดดัน ขัดขวางเลื่อยขาเก้าอี้เรานะเห็นเราโดดเด่นเก่งกว่าดีกว่าไม่ได้ แต่ถ้าคุณโดดเด่นเก่งกว่าดีกว่านะคะลูกน้องลูกทีมที่เขารวมหัวกันกลั่นแกล้งคุณ นะไม่สมัครสมานสามัคคีกันทำงานให้คุณ นะไม่ดีคุณก็ไม่มีผลงานที่จะแสดงออกฉะนั้นมันเป็นการที่แบบต้องพึ่งพาอาศัยกันและกันอะนะคะถ้าคุณเหมือนกับอยู่ในสังคมแบบนี้คุณก็ต้องยอมรับ กฎหมู่ นะคะที่จะต้องถ้าเขา กลุ่มสังคมมลพิษโกรธเกลียดคุณนะคะใส่ร้ายคุณเนี่ยคุณก็ต้องยอมรับกฎหมู่ นะคุณจะทำตัวแบบแปลกแตกต่างจากเขาไม่ได้คุณก็ต้องยอมรับสิ่งที่มันจะต้องเกิดขึ้น นะคะพลังงานตรงนี้ถ้าหากเหมือนกับว่าคือเราหลีกเลี่ยงไม่ได้หรอกเราเกิดมาเราเรียนจบมาเรานับศูนย์นะเริ่มต้นหนึ่งใหม่นะทุกคนต้องไปเป็นลูกจ้างทุกคนต้องไปเรียนรู้ ทุกคนต้องไปเจอบททดสอบของชีวิตทุกคนต้องไปเจอสังคมการทำงานแบบนี้ หากมีโอกาสนะคะเก็บหอมรอมริบ เพื่อที่จะสร้างตัวตน สร้างธุรกิจการงานให้กับตัวเองนะคะหลีกหนีปัญหาสภาวะแบบนี้ได้ นะคะแต่ถ้าหากต้องเจอแบบนี้ก็ต้องยอมจำทนยอมรับสภาพไป สังคมมลพิษคนคิดไม่ดีกับคุณเขาจะต้องเจอเวรกรรมอะไร วิบากกรรมน่ะความไม่ซื่อสัตย์ความไม่จริงใจ ความกลั่นแกล้งนะการสวมหน้ากากนะคะคุณก็เห็น นะสวมกันไปสวมกันมาใส่กันไปใส่กันมานะหาที่สิ้นสุดไม่ได้ อะไรที่รู้สึกว่านะมันเป็นการที่แบบคือปล่อยให้เป็นไปตามยถากรรม ปล่อยให้ไปเป็นไปตามเวรตามกรรมตามกฎของกรรมวิบากกรรมต่างๆเนี่ยมันคือมันหมุนเวียนไปแค่เนี้ยเดี๋ยวก็โกรธคนนั้นเดี๋ยวก็เกลียดคนนี้คนนี้ก็กลับมาเกลียดคนนี้อีกนะคะมันก็วนเวียนกันอยู่แค่นี้ หากคุณยังต้องใช้ชีวิตอยู่ในสังคมแบบนี้คุณอาจจะเลือกไม่ได้แต่คุณเลือกที่จะนิ่งเฉยเลือกและก็เลือกที่จะไม่ใส่ใจพลังงานสังคมมลพิษได้ นะคะหากคุณเลือกที่จะเริ่มต้นใหม่ได้ นะมันมีที่ใหม่นะสังคมใหม่แต่ก็ไม่แตกต่างสักเท่าไหร่นักนะมันขึ้นอยู่กับสภาวะของบุคคลรอบข้าง นะการใช้ชีวิตของคุณหากคุณยังไม่เก่งกล้าสามารถนะคุณก็ต้องยอมรับพลังงานตรงนี้ กรรมตรงนี้การกระทำตรงนี้ของสังคมมลพิษตรงนี้เรียนรู้ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้พฤติกรรมของมนุษย์การเอาตัวรอดอยู่กับสังคมมนุษย์ความ toxic ของแต่ละคนเป็นอย่างไรแล้วก็รู้จักให้อภัยสังคมมลพิษคนคิดไม่ดีนะเขาจะต้องเจอเหตุการณ์เจอพฤติกรรมเจอคำพูดที่เขาไม่ชอบเหมือนกัน นะจะเจอพลังงานที่มากกว่าเขาเหนือกว่าเขานะคนที่เป็นมลพิษมากกว่าเขาก็มีนะคะไอ้คนที่เจอเนี่ยไอ้คนที่คุณเจอเนี่ยมลพิษตรงนี้อาจจะน้อยนะคะดูสิ4ถ้วยแต่เขายื่นมลพิษให้คุณยื่นน้ำพิษให้คุณแค่1ถ้วย นะอีก3ถ้วยเนี่ยคุณมีโอกาสที่เจอพร้อมกันก็ได้ฉะนั้นคุณก็ต้องวางตัวเป็น The Empress เป็นพลังงานของผู้ให้เป็นพลังงานของผู้ที่เหมือนกับเรียนรู้พฤติกรรมนะคะแล้วก็รับบททดสอบนะพฤติกรรมเหล่านี้ความ toxic เหล่านี้นะเก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้สิ่งใดไม่ชอบไม่ใช่ รู้สึกไม่ยุติธรรมนะก็แสดงออกไปเท่าที่สมควร นะสมควรที่แบบมีกฎหมายรองรับหรือว่ามีผู้อื่นให้การสนับสนุนช่วยเหลือปกป้องตัวเองปกป้องความรู้สึกของตัวเอง ปกป้องสิทธิเสรีภาพของตัวเองนะคะ ให้พอสมควรอะไรที่รู้สึกว่าไม่ใช่ ไม่จำเป็นที่จะต้องรับรู้นะปิดหูปิดตานะให้อภัยแล้วก็ปล่อยไปให้วิบากกรรมทำงานบ้าง นะเราจะต้องไม่เหนื่อยเนาะนี่คือพลังงานของหน้าไพ่ที่ออกมาบอกว่าสังคมมลพิษอ่ะสุดท้ายแล้วเขาก็หนีไม่พ้นหรอก พิษในตัวเขามันก็สะท้อนย้อนกลับไปหาตัวเขาอยู่ดีสิ่งร้ายๆคำพูดร้ายๆนะคะ มันก็กลับไปหาคนคนนี้อยู่ดีวิบากกรรมการกระทำส่วนตัวของคุณหากมีโอกาสเริ่มต้นใหม่เจอสิ่งใหม่อะไรที่เป็นมลพิษอะไรที่มีพิษต่อจิตใจความคิดความรู้สึกของคุณตัดมันออกไปให้หมดนะคะ ไปเริ่มต้นใหม่ดีกว่านะถ้ามีโอกาส นี่คือพลังงานหน้าไพ่ที่อยากจะบอกกับคุณนะคะ สิ่งที่คุณจะต้องทำจะต้องระวัง จากสังคมมลพิษเหล่านี้นะคะ สังคมมลพิษคนคิดไม่ดี หน้าไพ่ออกมาแนะนำต้องระวังอย่างไร ต้องใช้ชีวิตอย่างไร หนึ่งเหรียญ คุณเป็นคนที่มักที่จะได้รับโอกาสดีๆ สิ่งดีๆ เพราะบุญกุศล การทำดีของคุณ การพูดดีของคุณ การรักษาพื้นที่ส่วนตัวของคุณนะคะ สิ่งใดที่มันสร้างความเจ็บปวด สร้างความทุกข์ใจ คำพูดต่างๆ อย่าไปใส่ใจนะ อะไรที่มันเหมือนกับว่าคุณยังไม่ทำยังไม่ได้ ทำยังไม่เป็น จงเหมือนกับเรียนรู้ จงเก็บรักษาความรู้นะคะ จงเหมือนกับเก็บเกี่ยวประสบการณ์ชีวิตนะ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นบทเรียนให้กับคุณนำไปใช้ประโยชน์ในอนาคตข้างหน้านะคะ ไม่มีอะไรที่ไม่มีประโยชน์บนโลกใบนี้นะ สอนคุณให้คุณเป็นคนที่เก่งและแกร่งนะคะ เอาตัวรอดได้ดีในทุกสถานการณ์นะคะ อะไรที่มันบั่นทอนจิตใจของคุณ ความทุกข์ ความเจ็บปวด คำพูด การกระทำของผู้อื่น ความรักที่ดีนะ ที่มีอยู่ในตัวของคุณ ความรักที่ดีจากคนในครอบครัว ความรักที่ดีจากตัวของคุณเอง จะทำให้คุณชนะอุปสรรคต่างๆได้นะคะ The Fool เนี่ยเป็นการปลดปล่อย เป็นการไม่ยึดติด เป็นการที่ไม่ใส่ใจนะ ไม่เอาการกระทำคำพูดลบๆ ความสูญเสีย ความเจ็บปวดในอดีตมาใส่ใจนะคะ ทุกคนเกิดมาเพื่อเรียนรู้ เพื่อใช้ชีวิต และให้อยู่บนโลกใบนี้อย่างมีความสุขนะคะ นี่คือการใช้ชีวิต หรือว่าการดำรงชีวิตอยู่ในสังคมมลพิษนะ กับคนที่คิดไม่ดีกับคุณนะ แต่ถ้าหากรู้สึกว่าไม่ไหวนะ รู้สึกว่าไม่ใช่ รู้สึกว่าเราไปต่อไม่ได้แล้วนะคะ มันก็ต้องเหมือนกับไปเริ่มต้นใหม่อะนะคะ มองหาโอกาสใหม่ๆตลอดเวลานะ แล้วก็มองว่าสิ่งที่เราเจอ ความทุกข์ที่เราเจอ เหตุการณ์ที่เราเจอ มันคือโอกาสดีในการที่ทำให้เราเจอช่องทางใหม่ๆ ในการดำรงชีวิตในการทำมาหากินนะคะ ฟังเพื่อเป็นการนำทาง เป็นแนวทางขอบคุณทุกการติดตามค่ะ